สวัสดีนะทุกคน วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Azure Striker Gunvolt นะ หายหน้าไปนานนะไม่ลงคลิปมากี่ปีแล้ว3 ปี 4 ปี 5 ปีเอ้ยบ้า แนวเรายังไม่นานขนาดนั้น น่าจะหายไปสัก4 เดือนหรือเปล่า ไอ้ที่หายหน้าไปนานนี่ไม่ลงคลิปเนี่ย มีอยู่เหตุผลเดียวเท่านั้นแหละขี้เกียจ เหตุผลมีอยู่แค่นี้ เหตุผลนี้โคตร โคตรไร้สาระ โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เราจะไม่พูดมากให้มากความ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนั้น เช็คก่อนว่าเราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง อันนี้ไปทำอะไรนี่ Air Dash ซื้อดีไหม อ่ะ ซื้อไปก่อน อะไรไม่รู้แต่ซื้อได้แค่อันเดียว ซื้อไว้ก่อน พ่อสอนไว้ ไอ้ที่นึกอยากจะกลับมาอัพคลิปเนี่ยที่จริงจะปล่อยไว้สักปีแล้วค่อยอัพ ที่นึกอยากจะมาอัพคลิป เพราะว่าไอ้เกมเนี้ย เกม Azure Striker Gunvolt โอเค แต่เราเรียกกาโวพอ เรียกสั้นๆว่ากาโวพอ คือภาค2มันเนี่ย จริงๆมันออกแล้วล่ะ แต่มันเฉพาะภาษาญี่ปุ่น แต่อังกฤษอ่ะ มันจะมาปลายเดือนนี้ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็เลยแบบรีบลุกขึ้นมา บอกแค่ให้มันจบจบไปเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้ที่จะมา cast เนี่ย บังเอิญจริงๆ คือว่ามีคนติดตามเพิ่ม เราคิดว่าคนพวกนั้นเขาคงอยากจะดูคลิปใหม่ๆเราอะนะ เราก็คิดว่าไม่อยากจะดองแนวละ เราก็เลยลุกขึ้นมาทำ แต่เลือกเกมนี้เพราะว่า ภาคใหม่ภาค2เนี่ย มันจะมาตอนปลายเดือนนี้ แต่มาลง TS ก่อนนะส่วน Steam นี่ไม่มั่นใจต้องใส่ปีหน้า โอเค พอ ซื้อของเสร็จแล้ว ต้องใส่ ไม่รู้จะบ่นอะไรยังนะ เป็นคนขี้บ่น ต้องอันนี้สิ อันนี้ใช่ไหม แอร์เดด มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ช่างมันช่างมันเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าโอเคเข้าไปเลย อะไรเนี่ย พามาแรบพามาแรบ พามาแปลว่าอะไรเดี๋ยวแป๊บ พาม่า พาม่าแปลว่าอะไร พาม่า แปลว่า เภสัช แปลว่าเภสัช นี่มันแลบเภสัช แปลได้โคตรตรงตัว เภสัชอะพวกร้านขายยา อะไรพวกนี้โอ้พอ แต่เราจะแปลด้วยภาษาของเรามันแปลว่า แลบกัญชาไปเราไปลุยแลบกัญชากันเลยดีกว่าสุโทราโทสึเป็นเดลอดดูดแมงวันเอ้ยไม่ใช่เป็นเจ้าพ่อแห่งแมงวันซึ่งเขาปลูกกัญชาไว้หล่อเลี้ยงตัวเขาเองแต่กัญชาพวกนี้จะสามารถทำให้เขาอิ่มได้แค่ไหน แปลถูกปะวะเนี่ย นี่กาโวเองนะตอนเนี้ยฉันได้ขึ้น3ล้อมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้ว
เยี่ยมมากเบยโวเป้าหมายของพวกเราอยู่แถวนี้แหละ
What อะไรนะอิวหัวที่โผล่มาคืออะไรหรือว่ามันจะเป็นเทนทาเคิล
มันจะมีปฏิกิริยากับสายฟ้าแสนโวลต์ คล้ายกับกับดักที่ซีโน่ชอบเข้าไปบ่อยๆ
ว้าว Hang on a second there โมนิคา
หว่ามีอะไรเหรอโว ฉันหมายถึงซีโน่มันชอบพูดอะไรที่มันแปลกๆบ่อยๆอ
โอ้ตัวอะไรอีกเนี่ยมีแต่ตัวประหลาดแลบกัญชานี้ เกลียดไอ้ตัวข้างบนอะ ออกไปไกลๆได้ไหมออกไปไกลๆโวได้ไหมแลบกัญชาของซูโมรากิเป็นกัญชาชั้นหนึ่งเลย ที่นี่เนี่ยจะใช้แสงที่เทียมในการปลูกถั่วงอก ราวกับว่าตอนนี้เหมือนตอนบ่ายเลย แต่จริงๆแล้วเพิ่งถึงลาดพร้าวแล้วต่อวินมานี่ก็ตีหนึ่งกว่าแล้ว
ขึ้นไปอีกนิดก็จะเจอเส้นทางตรง ขึ้นไปข้างบนให้ดีๆระวังเทนทาเคิลอุ้ยกูหมายถึง
Experimental vegetation.
ดูเหมือนว่าเจ๊โมนิค่าจะยังนึกถึง tentacle ที่เราคุยกันเมื่อกี้ tentacle อะไรวะ ขนาดคนเล่นเองยังไม่รู้เลย โอ้ย ไฟฟ้าหมด ไฟฟ้าหมดเลย อีตัวอะไรสักอย่างดิอีตัวตะขาบ อี tentacle อย่ายุ่งกับเรานะ เราแค่ มาหากัญชาดีๆเพื่อจะเอาไปสูดดม โอ้ยไม่มองไม่เห็นมองไม่เห็น เซ็งเป็ดเซ็งเป็ด มานี่มามานี่มาพี่อี tentacle ข้างบน เย็ดแค่เราผ่านไปได้แล้ว ทางตันงั้นหรือ
นี้เมืองโง่หรือเมืองโง่ไม่เห็นสิ่งนั้นบนผนังหรอ
待って、足元のシャッターから地下へ行けるみたい。
ไอ้สัตว์เอ้ยเมืองก็ผ่านมาด่านแรกแล้วใช้สายฟ้าใส่สวิตช์สิสัตว์
目の前の壁にある配電盤に雷撃を流してみて。
โอ้โห เราจะต้องระวังนะไม่ให้ไฟฟ้าของเรา ทำให้พวกนี้มันแตก มันอาจจะต้องทำแตกบางช่วงแต่บางช่วงก็ห้ามแตกประมาณนั้นหรือเปล่า เฮ้ย new skill new skill new skill มาแล้ว เดี๋ยว new skill new skill new skill เดี๋ยว new skill new skill skill อะไรหรือ เอ้ยกดผิดกดผิดแหมไม่เล่นนานแล้วลืมปุ่มลืมปุ่ม new skill new skill เปลี่ยนที่นี่ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ขอเช็คใหม่อีกรอบน่าจะได้ เปลี่ยนได้เนี่ย โอ้กดตรงไหนไม่รู้ช่างมันช่างมันเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ไอ้ new skill นี่มันท่าอะไร ท่าใหม่ของเรามันคืออะไร พวกนั้นคิดยังไงอะถึงได้มาปลูกถั่วงอกแถวลาดพร้าวหรือว่าแถวลาดพร้าวทำให้ผลผลิตมันเติบโตไวขึ้น ลำคายตัวข้างบนเนี่ย เฮ้ย เจออีกแล้วนั่นมัน อัญมณีสีเขียว มรกตหรือเปล่า ด่านของคาเดรวยก็มีด่านไอ้นี่ก็มี จะโดนหนามไม่เป็นไรยอมโดนตำเพื่อเอามันมาให้ได้ น่านี่ เราได้เก็บอัญมณีเล็กๆอันหนึ่งโอ้โหมันก็เคยเก็บมารอดไปแล้วนี่จำไม่ได้เหรอ
喜ぶかもしれないな。
โอ้ โอ้ทำไมมีแต่ตัวพวกนี้มีตัวที่แบบหน้าตาโอเคโอเคกว่านี้ไหมแต่เราลืมไปว่านี่คือโรงงานกัญชา มันอาจจะทำให้เราเมาไปท่องอวกาศจนเราเห็นสิ่งแปลกปลอมแบบนี้ก็ได้ในชีวิตจริงอาจจะไม่มีแบบนี้ เราพูดไปนั่น ที่เหรียญข้างล่างนี่อยากไปหยิบแต่ว่าไม่อยากจะไปหยิบ ไม่งั้นมันจะเจ็บตูดลงได้ถ้าเราลงไป ตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวไฟฟ้าจะทำให้เราตกไปโดนน้ำที่ตูด
その奥にターゲットが内容されているわ。
เป้าหมายของเมืองอยู่ข้างในซอกนี่
อะไรหรือ ตัวอะไรนี่ What ดอกไม้
これがターゲット。
นี่หรือเป้าหมายฉันต้องจัดการ
まるで怪物じゃないか。
ดูเหมือนว่ามันจะเป็นดอกไม้ของกัญชา
ฉันไม่มีข้อมูลเจ้านี่เลยมันอาจจะเป็นกัญชาโตเต็มที่แล้ว
資料と全然違うわ。成長したという。実験行動ビビット。
ไม่คิดมาก่อนเลยว่ากัญชาจะกลายร่างเป็นปีศาจดอกได้
こんな姿になっているなんて。資料通りなら、
ถ้าจำไม่ผิดเกสรของมันคือจุดอ่อน
その花の弱点は花弁に守られた虫。外で花弁を刺激し続ければ防衛本能が
ถ้าช็อตจนมันพอใจมันจะเปิดดอกออกมา
弱点を露出するはずよ。
やってみます。
โอเคเดี๋ยวจะลองดู อย่าบอกนะว่าเจ้าพวกนั้นมันทำยาจากไอ้เจ้านี่นั่นหรือ มันดูอันตรายกว่าอาหารขยะที่พวกเรากินอยู่เลยนะนี่ เปิดสิคุณเปิด จงเปิดออกมา เปิด โอ้โหมันเล่นตัวเลยกว่าจะเปิดต้องใช้เวลานาน เอ้าติดอ๋อแอร์เด็ดเอาออกคือแอร์เด็ดรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคเหลือเกิน โอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเวลานอกดอกไม้แป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ใช่ไหม ออกไป ออกไป เดี๋ยวพี่ขอเวลาให้โวขึ้นไป มาพี่จงเปิดจงเปิด จงเปิด จงเปิดออกมา เปลี่ยนอาวุธแป๊บ โอเคอันนี้แหละมั้ง ไม่เอาแบบปกติดีกว่า เปิดดิพี่เปิด เปิดออกมาจงเปิดออกมา จะไม่ยอมเปิดใช่ไหม ทำไมไม่ยอมเปิดเปิดอย่าเล่นตัวแบบนั้นแหละพี่แบบนั้นแหละตายตาย เรียบร้อยดอกไม้ก็ระเบิดระเบิดไปเคลียดถึงมันจะไม่จะเขียดก็ตาม ลาก่อนพี่
撃破完了。
ดอกไม้ตายยิ่งเคลียดแล้ว
ยอดเยี่ยมมากตอนนี้ออกมาได้แล้วลงมาสัตว์ทางไม่ได้อยู่บน
ดูเหมือนว่าฉันจะไม่สามารถกลับไปได้ ฉันจะต้องเข้าไปข้างในอย่างเดียวสินะ
ทำลายตูแล้วไปต่อเบยกูบอกเมืองเป็นรอบร้อยแล้ว
ชิบหายแล้ว ไอ้แกไฟฟ้าหูเหลืองมันจัดการดอกไม้กัญชาได้ มันเป็นไปได้ยังไงนี่ พี่มาแวว โอ้เกรซ มีคนมาต้อนรับเราเพียบเลย แม่น what a pain โอ้โห ข้างในนี่ทั้งในหลอดนี่มีแต่กัญชาตัวที่จะเป็นแลบที่ผลิตกัญชาขึ้นมาใหม่ๆ เป็นกัญชาที่ผลิตขึ้นมาเองด้วย เอาไฟมาเล่นในโรงงานกัญชาได้ยังไง ไม่น่ารักเลย ชิบหายแล้วครับท่าน ตัวทดลองเราสุรุสึได้หนีออกมาแล้ว นะนี่ งั้นส่งกัญชาสูตรพิเศษไปให้มันกินบัดนาว แต่ท่านครับพวกเราไม่มีกัญชาสูตรพิเศษเหลืออีกแล้ว ตั้งแต่ดอกไม้กัญชาหายไปพวกเราก็ไม่สามารถทำได้ โอ้ย เฮ้ยเป็นอะไรโดนมันกัดอ่ะ หิวจริงๆเลยนี่ นี่แกคือซูรุสึไอ้ลิ้นพันในเมื่อกูออกมาแล้วงั้นกูจะฉลองด้วยการไปแดกหัวมึง อะเฮือ เกิดอะไรขึ้น มันทำอะไรกันหรือเมื่อกี้ เฮ้ย แมลงตัวต่อตัวต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 ก่อนใจเย็นเย็นนะไม่ได้ละอ้าวหายไปละ ใช้ไฟฟ้ากันนี่น่าจะได้เพราะว่าไอ้ดอกไม้เมื่อตะกี้มันก็ใช้แมลงเหมือนกัน มาแล้วมาแล้วต้นไฟฟ้าเยอะมาพี่มา แค่เรารอดแล้วเพราะพลังไฟฟ้าแสนโวลต์ จะบอกว่ามันคืออะไรมันคือแมลงวันงั้นหรือดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่มิตรและก็เป็นศัตรูแล้วมันคืออะไร
บ่นหาอะไรมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตทดลองก็เป็นได้
ไม่ใช่สิความรู้สึกมันแตกต่างกว่านั้นหรือว่านี่จะเป็น พลังซับซิมาของใครสักคน
นายจะบอกว่าพวกมีพลังพิเศษอยู่เบื้องหลังงั้นหรอ
เย่ฉันมีความรู้สึกว่ามันจะต้องใช่มันก็ต้องใช่อย่างแน่นอนเบย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แต่ตราบใดที่เรามีพลังไฟฟ้าแสนโวลต์ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ พลังโวลต์นี่มันโกงจริงๆเลยนี่ มาละมาละเสียงแบบนี้ แมงวันแมงวัน I'm taking too long มันไม่เห็นนานตรงไหนเลยนี่อย่าบ่นอย่าบ่นว่าทำไมมันถึงนานอย่าบ่นอย่าบ่นอุ้ย โอ้โหมองไม่เห็นมองไม่เห็น ยิงเม็ดข้าวใส่ใครก็ไม่รู้ มาละมาแล้ว เราปลอดภัยสบายบือเพราะว่าเรามีไฟฟ้าแสนโวลต์
พังตูแล้วไปต่อเบยบอกมึงรอบที่101
จัดไปเลยพี่ กินอะไรทำไมมันหอมจึงเบยนี่ อะไรวะนั่น เสียงแบบนี้เสียงเหมือนคนเมากัญชาเหมาะแล้วที่จะเป็นโรงงานกัญชาจริงๆ ถึงบอสแล้วใช่ไหม มีกลิ่นกัญชาชั้นดีออกมาจากตัวนายเลยนี่ ฉันอยากจะได้มันจริงๆเลยนี่อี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  คีริออฟแปลว่าอะไรวะไม่เป็นไรแปลนี้แล้วกันเนาะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ฉันมั่นใจเลยว่าหมอนี่ต้องใช่แน่ๆกลิ่นนั่นมันคงจะเป็นกลิ่นจากดอกกัญชาแน่ๆเบย ดูเหมือนว่าฉันจะต้องมีกลิ่นนี้ติดตัวไปตลอดเลยสินะชิบหายแล้วกู มึงใช่ไหมที่เป็นผู้มีพลังพิเศษที่สามารถควบคุมพวกแมลงวันนั้นได้ อาหารเย็นไม่ควรจะพูดได้แน่ ไม่น่ารักเบยโอ้บทสนทนาเยอะจริงๆเลยทำไมต้องมาติดเกมที่มีบทสนทนาเยอะขนาดนี้ กูหิวจนช้อนส้อมในมือกูสั่นไปหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยและณเวลานี้เป็นเพราะมึงทำให้กระตุ้นความอยากอาหารของกูแปลถูกปะวะ ฉันทนที่จะแดกหัวมึงไม่ไหวแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโว้ยเจ้านี่เนี่ยมันถูกควบคุมสมองเลื่อนเมากัญชาหรืออะไรกันแน่กินข้าวมันตัวนายเนี่ยมันช่างหน้าแดกอะไรชิ้นนี้ โรคจิตหรือเปล่าก็พ่อของฉันเนี่ยมันร้องมานานแล้วนานแสนนาน ทำให้ฉันทนไม่ไหว ทนไม่ไหวจนตัวสั่นไปหมดแล้ว
งั้นพลังแซ่บสีมากของเจ้านี่สามารถกลายเป็นแมงวันแล้วเปลี่ยนรูปร่างได้
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นแน่เจ้าแมลงวันพวกนั้นมันสามารถกัดกินทุกอย่างกลายเป็นผุยผงได้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรที่สามารถทนทานกันกัดกินนี้ได้โมนิค่าหรือว่าเจ้านี่จะ
ฉันรู้สึกสงสารเขานะแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรที่สามารถช่วยได้ตัวจริงของเขานั้นสูญหายไปนานมากแล้ว
ใช่เธอพูดถูก นี่พวกมึงคุยอะไรกันนี่ กูบอกแล้วใช่ไหม ว่าอาหารเย็นมันพูดไม่ได้ มารยาทบนโต๊ะเนี่ยมึงแย่จริงๆเบย เอ๊ะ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 ตอนเนี้ยกูหิวมากมาม่าก็ไม่ช่วยประทังความหิวได้ มึงยอมให้กูแดกมึงเถอะกูเริ่มเหนื่อยแล้ว ใครก็ได้โปรดส่งใครสักคนมาให้กูแดกที ทำให้ความหิวนี้มันหยุดลงที
กาโวเขา
ฉันรู้แล้วโมนิค่า อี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 ให้อาหารกูทีให้อาหารกูทีเถอะมึงก็รีบๆให้กูแดกสักทีเถอะ อ้าวแต่ว่า ฉันสงสารนายนะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ยังไงก็ตามฉันไม่สามารถจะให้นายเนี่ยออกไปยังกรุงเทพได้ ฉันจะสยบความหิวของนายด้วยสายฟ้าแสนโมของฉัน ไปเลยปิกาจู อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว KO เลยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวแค่ ใจเย็นๆนะพี่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว โอ้ พอแล้วพี่ไม่ต้องพูดแล้วพี่ไม่ต้องพูดสคริปต์ทำไมถึงทำกับฉันได้ สคริปต์พี่สคริปต์แหมไม่มีปุ่ม skip ให้กูเลย เมื่อกี้เผลอไง แหมมัวแต่อ่านบทสนทนา ไม่ต้องพูดแล้วพี่ไม่ต้องพูดแล้ว การที่พี่พูดซ้ำคนทำก็ต้อง มานั่งแปลมานั่งพากย์เหนื่อยพี่เหนื่อย จ้า พูดซ้ำไปซ้ำมา
虫のようなエネルギー体に変える能力。
อันตรายนะพี่มีท่า KO ด้วยไม่นึกไม่ฝัน
かわいそうだ。この様子だと。正気に戻すことが。
รีบๆใกล้ตายสักทีพี่จะลองกับพี่ใหม่ไอ้เมื่อคราวเมื่อตะกี้มันพลาด
ディナーがおしゃべりするなんてよ。まな板もいいところじゃないか。
โอ้ โอ้
腹が減ってよ。食わせてくれよ。一口でいいからよ。
อยากจะบอกว่าไอ้เทคที่มันขึ้นมาเนี่ย เห็นภาคสองก็ยังทำอยู่เลยอยากบอกว่ามันโคตรบังโคตรบังเลย เป็นไปได้เอาออกก็ดีหรือทำยังไงก็ได้ที่มันไม่บัง
彼を
เอออย่างนั้นแหละมาพี่มาคราวนี้จะลองใหม่ อ้าวขำรู้พี่คงดีใจที่ KO เราได้เมื่อกี้ ชิบหายแล้ว จะรอดไหม เออ อย่างนั้นแหละ รอดแล้วพี่
味わいな。
今のあなたを外に出すことはできない。あなたを僕の雷が満たす。ほとばしアームドブルー。
Yes แล้วเราก็ผ่านมาได้ แต่ว่าตายหนึ่งครั้งแต่ไม่เป็นไร เราไม่รู้ว่าเราจะโดน KO
ยอดเยี่ยมมากเบยบักโว
もうすぐ出口よ。
ทางออกอยู่ข้างหน้านี่กลับไปลาดพร้าวแล้วพักผ่อนให้เต๋มที่ซะ
帰ったらゆっくり休んで。
จัดไปเลยเจ๊โมนิค่า ให้เดานะได้แรงซีแน่ๆเพราะว่าโดน KO แล้วก็โดนโอ้โหโดนทิ่มตูดไปหลายครั้ง ว่าละไม่พ้น C แต่บอกเลยนะว่าที10ไม่ใช่เกรด C นะ ที่เคยบ่นไว้คลิปไหนก็ไม่รู้ โอ้เราได้รับนั้นด้วย เพราะว่าเราเก็บได้แล้ว อัญมณีสีเขียว โอเค งั้นก็จบแค่นี้คลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไม่กลัวหรอกก็มันจะนานไหม มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนเล่น ว่าอยากจะอัพหรือไม่อยากอัพ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อีอี
Minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca.
เครดิตแม่งโคตรธรรมดา